ส่งกำลังใจ น้าโย่งเชิญยิ้ม เข้ารับการผ่าตัดกระทันหัน ต้องขอส่งกำลังใจให้กับน้าโย่งเชิญยิ้ม หลังเข้าผ่าตัดหมอนรองกระดูก โดยลูกชายแจ้งข่าวผ่านทางเฟซบุ๊กพร้อมกับโพสต์ภาพน้าโย่งชู2นิ้วขณะเตรียมเข้าผ่าตัด พร้อมกับเขียนข้อความว่าใจยังสู้แต่ร่างกายมันไม่ไหว วันนี้ป๋าเข้ารับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกหลังครั้งที่2ที่โรงพยาบาลศิริราช ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สู้ๆ #ฮีโร่ของลูกๆด้านชาวเน็ตที่แห่เข้ามาเห็น ต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กับน้าโย่ง ขอให้ผ่านการผ่าตัดครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัย และขอให้น้าโย่งกลับมามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิม ทางทีมงานเราก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับน้าโย่ง ขอให้หายไวๆนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ